มและทุกๆเกมนี่คือเหตุผลที่เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ เขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคนอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนกล่าวทิ้งท้าย สี่ สลาตัน อิบราฮิโมวิช กรณีนี้ก็เหมือนกับโรนัลโดโดยสลาตัน อิบราฮิโมวิชใช้เวลาไม่นานนักในการเล่นร่วมกับ เด เค อาร์ แต่แน่นอนว่าผลงานของเขาสร้างความประทับใจให้กับเจ้าตัวและแฟนผีโปรเจกต์อย่างมาก สตาร์ชาวสวีดิชซึ่งผ่านการเล่นให้กับอาแจก อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน บาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์กแมงตะบันไป ยี่สิบแปด ประตูในฤดูกาลแรกที่สวมชุดเรดเดวิลและช่วยให้ต้นสังกัดคว้า สาม แชมป์ได้แก่ยูโรปาลีก คาราบาวคัพ คอมมิวนิตี้ชีลด์ในฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด สลาตันแข็งแกร่งและสุดยอดมาก เขาคุมบอลได้น่าเหลือเชื่อมันดูเหมือนเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรือตรงนี้และหลังจากนั้นเขาก็โผล่ออกมา จากนั้นก็ตะบันประตูตัดสินเกม เด เค อาร์ กล่าว ห้า โรเมลู ลูคากู บางทีชื่อนี้อาจจะทำให้สาวกเรดอาร์มี่รู้สึกประหลาดใจเพราะโรเมลู ลูคากูเป็นหนึ่งในห้าแข้งเพื่อนร่วมทีมที่ เด เค อาร์ รู้สึกประทับใจมากๆแม้ว่าผลงานของเขาจะออกแนวเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายตอนเล่นให้แมนยูก็ตาม หัวหอกทีมชาติเบลเยียมอยู่ไล่ล่าตาข่ายในนามนักเตะแมนยูไนเต็ดเพียงแค่สองฤดูกาลเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เด เค อาร์ ยอมรับว่าลูคากูเป็นกองหน้าที่ผลงานน่าประทับใจและมีความแข็งแกร่งอย่างมาก แน่นอนว่าถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆลูคากูถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจเพราะเขาซัดไป สี่สิบสอง ประตูจากการลงสนามให้กับปีศาจแดง เก้าสิบหก แมตช์ซึ่งก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยโดยเฉพาะหากพิจารณากองหน้าหลายๆคนที่ย้ายมาร่วมทัพหลังจากที่ลูคากูอำลาสโมสร โดยเฉพาะหน้าเป้าชุดปัจจุบันอย่างรัสมุสฮอยลุนซึ่งทำให้ลูคากูดูดียิ่งขึ้นในสายตาของแฟนผีโปรเจกต์